ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโนเกียนะคะ จากช่อง Princess Nokia Channel วันนี้นะคะ เกียจะพาเพื่อนๆนะคะ มาแกะถุงช็อปนะคะ จาก SHEIN อีกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลย ก็เราจะมาแกะถุงช็อปจาก SHEIN กันนะคะ จะบอกว่า SHEIN เนี่ยเป็นแอปสั่งเสื้อผ้าของต่างประเทศนะคะ ทุกคน ส่วนตัวเนี่ยเกียร์คือสั่งไปบ่อยมากนะคะ เหมือนชุดเนี่ยที่เกียร์ใส่อยู่ตอนเนี้ยก็เป็นของ SHEIN นะคะ คือเกียร์สั่งชุดของ SHEIN บ่อยแบบ บ่อยแบบบ่อยมาก คือเดือนนึงต้องสั่งทุกเดือนอะเออจริง ๆนะคะ คือช็อปแบบล้มละลายนะคะการจัดส่งของเขาอะมันไวมันเป็นการสั่งเสื้อผ้าที่มาจากต่างประเทศที่แบบว่า รู้สึกว่าส่งไวจังนะคะ ปกติเวลาเราสั่งเสื้อผ้าจากต่างประเทศอะค่ะ มันจะอยู่ประมาณแบบ 7-14 วันประมาณนี้นะคะ แต่ว่าของ SHEIN ที่เกียร์สั่งเนี่ย อย่างน้อยเต็มที่ก็คือแค่ 7 วันนะคะ คือเกียร์จะแบบได้เร็วมากไม่เคยได้แบบว่า 7 วันอะแบบ 5 วัน 6 วันประมาณนี้นะคะ ซึ่งเกียร์ก็เคยแกะถุงช็อปจาก SHEIN ไปแล้วหลาย ๆ คลิปนะ ไปย้อนดูได้นะคะ เพราะว่า เขาเป็นเสื้อผ้าในราคาที่แบบไม่สูงเกิน แต่ว่ามีคุณภาพด้วยนะคะ แล้วก็น้องๆนักศึกษาหรือว่าใครที่หัดแต่งตัวก็สามารถที่จะช็อปจากแอป SHEIN ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เกียร์สั่งอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันชิ้นแรกเลยนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบไหนอะยังไม่ทันแกะเลย มาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะปั๊มปั๊ม นี่ทุกคน ชิ้นแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม เป็นเหมือน bodysuit เป็นเหมือนจัม กางเกงขาสั้นแบบเนี้ยช่วงนี้คือเขาฮิตมากทุกคน แล้วก็จะมีซิปตรงนี้นะคะ ผ้าดีนะคะ เกียร์จะสั่งเป็นไซส์ XS นะคะ คือเกียร์จะแนะนำนิดนึง ขออนุญาตแนะนำสำหรับ เพื่อนๆที่จะสั่งสินค้าสั่งเสื้อผ้าใน SHEIN นะคะ คือเกียร์แนะนำให้ลด เหมือนถ้าเราสั่งเสื้อผ้าเนี่ยแนะนำให้ลด1ไซส์นะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าของเขาอาจจะเป็นไซส์แบบไซส์สากล คือมันจะใหญ่กว่าตัวเราหนึ่งปกติอะค่ะ เหมือนถ้าเกียร์สั่งไซส์ปกติแล้วเกียร์ใส่ไซส์ S ใช่ไหมคะ เกียร์ก็จะสั่งไซส์ XS นะคะ หรือว่าใครที่แบบว่า ไม่รู้ว่าตัวเองต้องใส่ไซส์ไหนเนี่ย มันมีวิธีการวัดอะค่ะ มันจะมีเหมือนเราเลือกรูปนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างให้เหมือนเราเลือกรูปนี้อะค่ะ แล้วมันก็จะมีวิธีการวัดอยู่ข้างล่างเนาะ แล้วก็จะมีบอกว่า ไซส์ S เนี่ย ความยาวรอบอกรอบเอว อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็คือลองดูรายละเอียดนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจสั่งนะ เดี๋ยวมันจะมาแล้วแบบอุ๊ยใส่ไม่ได้มันใหญ่ไปอะไรอย่างนี้ ก็ชุดแรกชอบมากก็คือผ้าเขานิ่ม ผ้าเขาไม่หนา คือผ้าเขาใส่สบายเหมาะกับอากาศสภาพประเทศไทยมาก เดี๋ยวเรามาดูชิ้นที่2กันนะคะทุกคน นี่ชิ้นที่2ชิ้นที่2 ว้าว ชิ้นที่2ก็จะเป็น2ชิ้นอย่างนี้นะคะทุกคน เสื้อแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อ crop นะ สีดำอุ๊ยรู้สึกว่ามันดูเป็นเสื้อ crop สีดำแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็มาพร้อมกับกระโปรง แบบนี้ อุ๊ยน่ารักมากคือแบบ ดูเป็นนักเรียนเมกาเนาะวัยรุ่นเมกาอะไรแบบนี้วัยใสเนาะ ผ้าของเขาก็แบบเป็นผ้าแบบใส่สบายไม่หนาไม่บางเกินนะคะ เหมาะกับแบบ แล้วก็นิ่มไม่ระคายเคืองผิวนะเกียวว่า นี่น่ารักมาก เดี๋ยวเราไว้ใส่ให้ดูตอนท้ายคลิปเนาะส่วนเสื้อก็จะเป็นเสื้อยืดแบบผ้าเด้งๆนิ่มๆหน่อยนะคะ ก็น่ารักมาก อันนี้ต่อไป มาค่ะ ชิ้นสุดท้ายหรือยัง อันนี้เป็นชิ้นที่3นะคะทุกคน ก็เป็นเสื้ออีกเช่นเคยเนาะแต่ว่าอันนี้จะมีความชมพูมุ้งมิ้งนิดนึง อันนี้จะเป็น เสื้อผ้าที่ SHEIN เขา collab กับ Hello Kitty นะคะ นี่ก็จะมีป้ายอันไหนที่แบบว่าเหมือนกับแบบอะไรที่ SHEIN เขาทำร่วมกับ อะไรก็แล้วแต่ก็จะเป็น SHEIN X นะคะ ก็จะมีป้ายแบบนี้ขึ้นมาเนาะ นี่น่ารักมาก อันนี้เกียร์ก็สั่งเป็นไซส์ XS นะคะ นี่จะเป็นเกาะอกแบบนี้นะคะ น่ารักมาก โอ้ยหวานแหววมาก แล้วก็เป็นกับกางเกงอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องใส่ให้ดูละท้ายคลิป นี่ทุกคนน่ารักมาก เป็นกางเกงแบบขายาวทุกคนอุ้ยมันดีมันน่ารักอยากให้ดูผ้าผ้าเขาจะแบบอุ้ยผ้าดีนะทุกคน ผ้าดีมากนี่ น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเกียร์ใส่ชุดกันเลยดีกว่าอุ้ยเอ้ยยังไม่หมดนี่หว่ายังไม่หมดนี่ ยังมีอีกนะคะทุกคน ว้าว นี่เป็นเครื่องประดับนะคะ2ชิ้นเดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นสร้อยแบบนี้ โหยน่ารักน้ำหนักเบานะคะ นี่เป็นสร้อยแบบนี้เก๋ๆน้ำหนักเบานะ แล้วราคาก็คือแบบ ชอบในความราคาแบบไม่ถึงร้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมันสามารถแบบเปลี่ยนได้บ่อยเนาะเออเนาะนี่น่ารักมาก นี่ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นแว่นชอบความที่แบบเขาห่อมาอย่างดีแล้วมีอันนี้ให้ด้วย แต่ซองมาก็จะเป็นกระเป๋าแว่นแบบนี้เฮ้ยกระเป๋าก็แบบ เฮ้ย เฮ้ยแว่นอันละ100 กว่าบาท แต่ว่า ได้กระเป๋าแบบเฮ้ย เฮ้ยยังไงนี่ เปิดมาก็จะมาพร้อมกับที่เช็ดแว่น1อันนะคะ แล้วก็มีแว่นด้วยนี่นะคะ แว่นของเราก็ห่อถุงมาอีก1ชั้นนะเป็นถุงซิปแบบนี้ โอ้ยน่ารักมากแว่นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่คู่กับชุดคิตตี้กันเลยเนาะนี่โอ้ยน่ารักมาก อ๋อ เก๋มากค่ะทุกคน โอ้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเกียร์ใส่ชุดทั้งหมด3ชุดกันเลยดีกว่านะคะไปเลย นี่ค่ะทุกคนชุดแรก โอ้ยจะบอกว่าคือดีมากทุกคนสวยมากชุดนี้ ดูค่ะ โอ้โหฝอมากโอ้ย เห็นกางเกงซับไม่ใช่กางเกงในนะทุกคน โอ้ยชุดนี้คือแบบ โอ้โหแบบฝอมากทุกคน ใครแบบ คือมันมีให้เลือกหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นสายฝอ สายเกาอะไรอย่างเงี้ย แต่ชุดนี้คือชอบมากทุกคนดูดิ และนี่ก็เป็นชุดที่สองนะคะทุกคนโอ้ยเก๋มากกระเป๋าใบนี้เก๋ก็ซื้อมาจาก SHEIN นะคะทุกคน โอ้ยน่ารักมากทุกคน อันนี้เกสั่งไซส์ XS นะคะ แอบแน่นตรงกระโปรงนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเรามีความพยายามทุกคน แอบแน่นนิดนึงแต่ว่าน่ารักมากดูเป็นแบบ นักเรียนแบบ นักเรียน high school เนาะเออแล้วดูกระเป๋าเก๋ๆอะ โอ้ยน่ารักมากทุกคน โอ้ยน่ารักมากจริงๆอันนี้ ชอบมากทุกคนแล้วแบบ และนี่ก็คือชุดที่3นะคะทุกคน เป็น Hello Kitty แบบนี้ Oh my god มันน่ารักมาก ทุกคนดูดิ อันนี้กระเป๋าที่เกียเคยสั่งไปแล้วนะ อันนี้ก็จากสั่งมาจาก SHEIN เหมือนกัน เฮ้ย ดูดิทุกคน Oh my god หวานแหววมากแบบ เข้ารูปเข้าเอวอะไรเอ่ยนะคะ โอ้ยน่ารักมาก ใส่คู่กับแว่นสีชมพู กรุบกรุบประมาณนี้ นะคะ แล้วแบบดูขาวมากเลยอะทุกคน โอ้ย นี่ขนาดยังไม่ได้แต่งหน้านะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ เกก็ลองครบทุก3ชุดเลยนะคะ จะบอกว่าชอบทั้ง3ชุดเลยนะคะ เพื่อนๆชอบชุดไหนที่เกใส่กันบ้างคะ ก็แอป SHEIN นะคะ อย่าลืมเข้า ถ้าใครแบบอยากจะสั่งนะ มันเป็นแอปนะคะ เข้าไปดาวน์โหลดใน App Store นะคะ หรือใครที่ใช้ Android ก็เข้าไปโหลดใน Play Store เนาะ เข้าไปโหลดมาอันมา มันจะเป็นแอปแบบรูปหน้าตาตัว S สีดำอย่างนี้นะคะ ดำขาวแบบนี้นะคะ นี่เข้าไปโหลดนะคะ เข้าไปโหลดแล้วก็เขาก็จะมีแบบว่าเหมือนเข้าไปลงชื่อทุกวันเพื่อเก็บสะสมแต้มนะคะ แต้มนี้สำคัญยังไง แต้มสามารถเอาไปเป็นส่วนลดในการสั่งซื้อเสื้อผ้าได้เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าไปเช็คอินทุกวันเพื่อที่จะเป็นส่วนลดในการสั่งซื้อเสื้อผ้านะคะทุกคน แล้วก็เพื่อนๆชอบแนวไหนสไตล์ไหนก็คือเข้าไปเลือกเข้าไป search ได้เลยค้นหาได้เลย มีตั้งแต่ของผู้หญิงของผู้ชายตั้งแต่หัวยันเท้าเลยทุกคน ตั้งแต่ของใช้ครัวเรือนของใช้บ้านของใช้ทุกอย่างนะคะ ลองเข้าไปดูได้นะคะทุกคน แล้วก็ราคาของเขามันก็ไม่ได้แรงนะคะ อาจจะรอของประมาณสัก 5 วัน 6 วันนะคะ แต่ว่าสำหรับเกียร์ก็คือถือว่าไม่นานเนาะ เพราะว่ามันเป็นการส่งของจากต่างประเทศ แล้วก็ ของที่เกียร์สั่งไปเนี่ยทุกอย่างก็ได้มาตามที่แบบ ตรงปกเป๊ะๆเนาะ ไม่มีอันไหนที่แบบได้มาแล้วมันขาดมันแหกอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะสั่งนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เข้าไปสั่งได้ในแอป SHEIN เนาะ เขาก็จะมีกิจกรรมให้เล่นมากมาย แล้วก็เสื้อผ้าของเขาเนี่ยจะอัปเดตทุกๆคอลเลกชันก็คือเหมือนจะอัปเดตเสื้อผ้าใหม่เนี่ยทุกเดือน แล้วก็ เขาก็จะมีการลด เสื้อผ้าเนี่ยแทบจะทุกเดือนเลยนะคะเราชอบตัวไหนก็สามารถเข้าไปกดหัวใจไว้ก่อนก็ได้เผื่อเวลามันลดเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนเรานะจะได้ไม่พลาดเสื้อผ้าเนี่ยในราคาที่แบบหนอนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เกียก็มาแกะถุงช็อปจาก SHEIN ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะก็เป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเกียร์ใน IG ให้ด้วยนะคะ นี่เข้าไปติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมไปดูรูปสวยๆกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบนะคะ บ๊ายบาย